เฮ้อฟาร์มมาตั้งนานแล้ว แล้วก็น้อย Robux ก็ไม่มี ทำไงดีนะ เอ๊ะนั่นใครยืนเต้นอยู่ตรงนั้นน่ะ เอ้า สวัสดีเจ้าหนุ่มน้อย มีอะไรให้ช่วยเงินเหรอ จะทำยังไงให้มี Robux เยอะ แล้วเลเวลเทพๆเหมือนนายล่ะ โอ้ ง่ายๆ ก็แค่ใช้ร้านบริการ Easy Q Shop X ไงล่ะ Easy Q Shop X ร้านบริการเติม Robux rate ห้าถึงเก้า รับฟาร์ม Blox Fruits รับกดผล Blox Fruits และ game pass Blox Fruits และรับกดเพชร All Star ราคาถูก ทุกอย่างราคาถูกมากๆใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ก็โอเคนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผม Da_MUSHROOM กันนั่นเองนะครับผม วันนี้นะฮะเราอยู่ในเกม Project XL นะครับผม เป็นเกม เอ่อ มหากาพย์อนิเมะนั่นเองนะครับผม คือยำรวมอนิเมะในเกมเดียวนั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับผม เราจะเรียกว่าอะไร มาสอนเทคนิคเบื้องต้นนะครับผม เพราะว่าเกมนี้เล่นง่ายมากนะครับผม บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเกมนี้เล่นยังไง มันต้องฟาร์มอย่างเดียวหรอ ไม่นะครับผม มันไม่จำเป็นต้องฟาร์มอย่างเดียวเลยนะครับผม เกมนี้คือเกมหาของครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับผม ผมแนะนำนะ เกมเนี่ยอย่าไปฟาร์มนะครับ รอให้คุณเทพก่อนแล้วค่อยฟาร์ม ถ้าคุณมีเซิร์ฟ วี ไอ พี เนี่ยจะง่ายมาก แต่คุณก็เล่นเล่นเซิร์ฟปกติได้นะครับผม แต่ถ้าสมมติคุณมีเพื่อนมี Robux ก็ยืมเรียกว่าอะไร เอาเล่นกับเพื่อนคุณก็ได้ อืม ประมาณเนี้ย เกมนี้อย่าไปคิดอะไรมากกับการฟาร์มขนาดนั้นนะฮะ เกมนี้แนะนำให้เรียกว่าอะไรซื้อเซิร์ฟวีมา เซิร์ฟวีเท่าไหร่เองสองร้อยห้าสิบนะครับผม แต่ถ้าใครไม่มีกำลังก็ไม่เป็นไรนะครับ เล่นเซิร์ฟปกติแล้วก็เดินหาของเอาก็ได้นะครับผม เกมนี้ก็จะมีไอเทมอยู่หลายไอเทมนะครับผม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องไอเทม โค้ดนะครับผม โค้ดอยู่ใต้ description นะครับ แล้วก็มาดูหน้า ยู ไอ ก่อนดีกว่านะครับผม เอาใช้เงินก่อน นี่นะครับ ดูหน้า ยู ไอ ยู ไอ ตรงนี้ก็จะมี shop นะครับผม เป็นการซื้อของต่างๆนั่นเองนะฮะ setting ปรับอะไรต่างๆ stat ก็ stat นั่นแหละครับผม ส่วนตรงนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้เก็บของนั่นเองนะครับผม สมมติว่าแบบ เอ้ย ผลนี้ดีว่ะ stat นี้ดีว่ะ อืม เก็บเอาไว้แล้วกัน อย่างเงี้ย ก็มาสามารถเก็บตรงนี้ได้ พอจะใช้ก็นะครับผม พอจะใช้ ถ้าเรามีอะไรพวกนี้คำคำว่าเนี่ยอยู่แล้ว กด drop ability นะครับผม นะ ได้ scroll นะครับผม ได้ scroll อันนี้ก็กด อี เอส ซี นะครับผม เอ้ย ไม่ใช่กด อี เอส ซี กดตัวหนอนนะครับผม ลากเข้า เก็บเอาไว้ ถ้าเผลอกดออกก็ไม่เป็นไรนะครับผม นะครับผม เนี่ยแล้วเราก็กดกินหาของกิน ถ้ามีของดีก็ ถ้าของไม่ดีก็กดนี้ drop ability ทำเหมือนเดิมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม นะฮะ อันนี้คือเทคนิคการฟาร์มของผมก็คือ เข้าเกมมาเนี่ย เดินหาของเลยครับผม เดินหาของเลย เดี๋ยวคุณก็เจอของคุณก็จะเจอของดีเองนะครับผม นี่อย่างเช่นอะไรแบบนี้ นี่เป็นอะไรที่ดีมากนะครับผม newspaper อันนี้นะครับผม นี่ มันจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนเรียกว่าอะไร มันจะเปลี่ยนชื่อของเรานะครับผม แล้วเราก็เก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนอันนี้ เป็น armor นะครับ เป็นที่เก็บของ นี่เราจะได้ชุดนี้มานั่นเอง เป็นแบบ decoration อะไรเงี้ยไม่ก็เป็น accessory นะครับ อาจจะ buff อะไรเรา White Ninja Headband นั่นๆดูดูดูปุ๊บ yes accessory สองจุ๊บแน่เรียบร้อย นี่นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเงินอะไรพวกเนี้ย ส่วนหไหแบบนี้นะครับผม เป็นเงินนะครับผม อันนี้ก็เปลี่ยนไปเป็น Ash Crow ก็เท่ดีนะครับผม แต่ว่ามันไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรมากนะผมชื่อตรงนี้ ที่จะเปลี่ยนจริงๆคืออันนี้ฮะ มันเป็น buff ของตัวละครเรา เห็นข้างบนสีแดงตรงนี้ไหมผม Tactician อ่ะ ลองใช้ดูนะครับ นี่ voice tactician แล้วก็ดูว่า tactician ทำอะไรกดไปที่ stat tactician ยี่สิบลด ยี่สิบห้า cooldown for all ability ก็คือลด cooldown ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของทุก skill นั่นเองนะครับผม อันนี้คือ skill ของ tactician tactician อยู่ในหมวดหมู่คลาสนั่นเองนะครับผม เป็นอะไรที่หล่อเท่นะครับผม อ่ะ สมมติว่าคุณไม่ชอบอ่ะ คุณไม่ชอบนี้เลย tactician อะไรไม่โหดเลย drop ability E S C แล้วก็เข้า ต่อไปแล้วก็หาเนี่ย ผมเจอ blast blaster นี้มานะครับผม ก็ใช้ไปเป็น voice blaster นะฮะ blaster เป็นอะไรที่คุ้มมากนะครับผม class all attack deal ยี่สิบห้า more damage to target and does even more damage critical strike ก็คือ buff damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง blaster อ่ะลองดูนะครับผม นี่ ห้าสิบเจ็ด แล้วนะครับผม อันนี้คือผมเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะ นะ ก็ผลเกมนี้ก็จะมีผลปีศาจอะไรเงี้ยนั่นๆนะครับผม แต่ว่าก่อนที่จะกินอะไรแบบนี้กด drop ability save ชุบเข้าไปนะครับผม แล้วก็สามกิน เอามาผิดอันนั้นละ กดกดผิดอันกดผิดอันฮะ นี่อันนี้อันนี้ปุ๊บ นี่เป็น blaze กินเข้าไปเงี้ยวเป็น class generis ก็ทิ้งทิ้งไปฮะทิ้งทิ้งไป มันไม่โหด class generis ก็คือ class ปกตินั่นเองนะครับผม แนวทางสำหรับการเล่นแบบนี้ก็ที่ผมพูดนะครับผม คือหาของเดี๋ยวเป็นเกมหาของดีๆ นี่เองนะครับผม หาของเสร็จไปฟาร์มนะฮะเออหาของเสร็จเทปปุ๊บไปฟาร์มนะครับผม แล้วผมก็จะเดินหาของไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ อืม คือสำหรับผมนะฮะผม เลเวลผมไม่ได้เน้นอะไรมาก เพราะว่าเกมนี้ เอ เอฟ เค เอาก็ได้นะครับผมเนี่ย ถ้าเราดูนะ เอ เอฟ เค เห็นไหมครับผม มันก็จะเพิ่มนะครับ เอ เอฟ เค เปิด auto click เอาก็ได้นะครับผม stat ก็จะเพิ่มแล้ว ผมแนะนำให้หาของดีๆก่อนนะครับผม ไม่ก็ไปซื้อขายเอา แต่ว่าระวังโดนเกรียนนะครับผม นี่ไงครับผม นี่ อะไรแบบนี้ ส่วนนี้ก็เก็บเอาไว้ สอง drop ability ปุ๊บ scroll ปุ๊บ หนึ่ง กิน ปุ๊บ นี่ทำไปเรื่อยๆนะครับ class generis ก็ drop ability ไปเลยฮะ เพราะมันกากมากนะครับผม อืม ผมไม่รู้ว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผม ว่าที่อื่นอ่ะ เกาะอื่นอ่ะ มันจะมีของดีกว่านี้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าสมมติคุณขี้เกียจไปเกาะอื่นอ่ะ ถ้าผู้ชมขี้เกียจไปเกาะอื่น ก็มาได้นะครับ ก็มาเกาะแรก แล้วก็เดินวนๆไปเรื่อยๆอืม แล้วก็เจอของดีเองนะครับผม นะ เนี่ยผมเจอของดีอีกแล้ว เฮ้ยจะจะ double jump ได้นะผมเกมนี้ double jump ได้ เปลี่ยนชื่อจิง The Beast Tamer อันนี้เป็นผล voice นะครับผม อ่ะลองกินไป เป็น Generous นะครับ ทิ้งไปเหมือนเดิม เพราะมันกากนะครับผม ต่อไปอันนี้เป็น White Ninja Headband อันนี้ไม่ต้องใช้ จริงๆจะใช้ก็ได้แหละ เพราะมันก็เหมือนเดิมอ่ะ อันนี้ โอ้ ลูกตานะฮะผมของ rare ของ rare ใช้เงินก่อน ลูกตานะผมจะเปลี่ยนนิสัยของเรา ตรงนี้ trait นะครับผม ลองใช้ดู muscular นะ muscular muscular ก็คือกล้ามเนื้อนั่นแหละนะผมเปลี่ยนนิสัยของเรานั่นเอง ลูกตาจะเปลี่ยนนิสัยนะทำทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม สามารถกด W สองครั้งเพื่อวิ่งได้นะครับผม แต่ว่าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆได้นะเหมือนกันนะครับ เพราะมันง่าย เออ เกมนี้ของเกิดบ่อยนะครับผม แต่ว่าเกิดบ่อยนี่ก็จะกากหน่อยนะครับผม นานๆทีของดีเกิด ส่วนตรงนี้เป็น shop นะครับผม One Piece Black Lake สามหมื่นนะฮะสามแสนเจ็ดนะครับผมแพงมากนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นของขายของต่างๆนั่นเอง อ่า นี่ไงผมเจอผลใหม่ ผลละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อันนี้คือผลแก๊สนะครับผม เรียกว่าอะไรดี ผลผลยานอนหลับอะ Sleep Induce อันนี้ Generous อ่ะทิ้งไป ปุ๊บปุ๊บ Drop ability ปุ๊บ scroll ปุ๊บ นี่เรียบร้อย อันนี้ก็น่าจะเป็น Generous เหมือนกันแหละครับผม อ่า Generous เช่นเดิมทิ้งไป คือเกมนี้ไม่ต้องฟาร์มเลยก็ได้นะครับผม หาของหาของอย่างเดียวนะฮะ จนกว่าผมจะเจอของดี แต่ว่านะผม แต่ว่า แต่ว่าผลทุกผลที่คุณเจอเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยนะครับผม skill ทุกอย่างเหมือนกัน แต่ที่มันจะแตกต่างกันที่เขาวัดเอามาขายเนี่ยก็คือเนี่ย นี่ ตรงคลาสนั่นเองนะครับผม เนี่ยอย่างเช่นครั้งนี้ครั้งนี้โนมิเป็นผลที่ดีมากนะครับผม Sound effect ดีทุกอย่างดีหมดเลย แต่ว่า เรียกว่าอะไรคลาสไม่ดีก็ เฉยๆนะฮะไม่ไม่ควรใช้นะครับผมเฉยๆนี่ก็ drop ability ไป ปุ๊บ stat แต่ผมหาของที่มัน blaster ก่อนนะครับผม blaster blast นี่ไง blaster ปุ๊บ เอ้า อ๋อ เอ่อเอ่อของของต่างๆมีสิทธิ์ despawn นะครับผมของต่างๆมีสิทธิ์ despawn despawn นะครับผม จึ๊บ ถ้าสมมติคุณเจอของคุณควรจะรีบไปเก็บของนะครับผมเพราะถ้างั้นบางบางอย่างที่มันแบบคลาสบางทีอาจจะเป็น infill infill สักอย่างหนึ่งสีม่วงๆนั่นแหละครับผมมันจะเพิ่มเพิ่มความการหลบหลบหลีกนะครับผมนี่ไงนี่ไงอีกแล้วไง ปุ๊บ scroll ปุ๊บเก็บนะฮะผมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณก็จะเจอของดีเอง หรือคุณอาจจะไม่เจอของดีเลยเพราะคุณดวงเกลือเกินไป อย่างเช่นผม ผมดวงเกลือมาก เออผล sleep sleep กิน ปุ๊บ Generalist โอ้ Generalist ประมาณหนึ่งหมื่นล้านอันแล้วนะครับผม ของจริงๆจะมีเหมือนจะเป็นหัวใจนะครับผมหัวใจ แล้วก็สมองมั้งครับผมสมองจะเปลี่ยนคลาสนะครับผม คือสมมติคุณได้ Generalist แต่ว่าคุณใช้สมองคุณก็จะเปลี่ยนคลาสได้เลยนะครับผม เนี่ยคุณจะเปลี่ยนคลาสตรงนี้ได้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนหัวใจจะเปลี่ยนเผ่านะครับผมเนี่ย race แต่ก็สามารถใช้ Robux ซื้อได้เหมือนกันนะครับผมนะ แต่ผมเฉยๆอ่ะส่วนตัวเฉยๆอ่ะ อาจจะมีฟาร์มยาวๆ The Series นะครับผมสำหรับเกมนี้นั่นเองเออแล้วนี้ผมขอบคุณเพื่อนผมที่ซื้อเซิร์ฟวีให้ด้วยนะครับผมเป็นเพื่อนใน Roblox กันนะ เพื่อนดี มีเพื่อนดีมีชัยไปกว่าครึ่ง โอ้สุดยอดไปเลย big big brain ก็นะครับผมก็ถ้าสมมติใครชอบคลิปสอนอะไรประมาณนี้ก็จริงๆไม่ได้สอนอะไรเยอะหรอกนั่นแหละนะนั่นแหละครับผม ถ้าชอบอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด subscribe นะครับผม โค้ดอยู่ใต้ description นะครับผมโค้ดอยู่ใต้ description ก็ บ๊ายบายครับ